สวัสดีครับ ตอนนี้มาอยู่ผมใน Minecraft นะครับ และมีคนหนึ่งที่จะได้ขึ้นป้ายคือที่ตรงขวามือเนี่ยไอ้ซ้ายมือเนี่ยขึ้นมาตรงกลางเห็นหน้าจอแบบกลางหน้าจอนะครับ โอเค จะได้ขึ้นป้ายก็อื่นเราต้อง สร้างบ้านก่อนนะครับ ถ้าแบตหมดก่อนก็ ออดออย่างเดียวครับ ไปตัดไม้ จะเงียบๆหน่อยนะครับ นอกจาก เสียงแหบนะ แหบตรงไหนวะ แหบตรงไหนวะ ฮะ ตัดไม้ สิ่งนี้ เดี๋ยวที่ ทำไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบนะไม่ต้องรีบร้อนครับ คนดูรีบร้อนแต่ผมไม่รีบร้อนครับ ผมจะบอกใครนะที่คนมาด่าผมนะครับว่ามึงเปิดเสียงเบาๆหน่อยดิ นะ มันพิมพ์ว่ามึงเปิดเสียงเบาๆหน่อยดิไอเด็กดอกนะครับมันพูดอย่างนี้นะครับมันพิมพ์มาเลย ผมก็จะบอกไว้ด้วยนะครับ ผมไม่อยากนักเลงนะครับบอกว่าน่าให้เจอหน้าแล้วกันครับจะเตะคว่ำเลยครับ ขอโทษด้วยนะครับ บอกไปแล้วนะครับ อยากให้เจอหน้าเตะไป นุ่นควยแปลว่าอะไรนุ่น ไม่รู้ เอ้า คำศัพท์ไทยอะ คำศัพท์ไทยควยแปลว่าอะไร ไม่รู้บ้านนอกควยแปลว่าครูใหญ่วัดยาง <laughs> ก็ไม่นุ่น นั่นจะรู้ตัวหน่อยดอกน้อง คำไม่เลิกคำเลิกมาตายแล้วเนี่ย บ้านมาก่อนเลย ครับ แป๊บนึงนะครับ เมื่อกี้ก็คงขออภัยด้วยนะครับนอกจากเสียงรถมันดังเกินนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องปักฐานกันก่อนนะครับ เรื่องแค้นใจคำว่าดักด่าไว้เด็กดอกนะครับ หมั่นไส้จริงๆ กูเปิดเสียงดังและนักหัวมึงปะครับ จะบอกไว้เลยนะครับ มึงแค่เกมเล่นกูอย่ามาพูดครับ บอกเลยครับด่าว่าเด็กดองครับมึงเด็กนางหมาเลยครับ โหเสียงรถอีกแล้วครับโทษทีครับ โอเค แป๊บนึงครับ มาต่อกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมกำลังตั้งหลักปักฐานอยู่นะครับ หาฐานที่จะสร้างบ้าน ไปตามมาโน่น เซียนทำเซียนมันเนียนมาที่แท้ตกกระป๋องไปแล้วนะครับ เมสซี่เลี้ยงบอลมาสะกดอ่ะ นั่งไกลๆส้นตีนนะ เร็วๆ ตั้งจะหาที่ตั้งหลักปักฐานอยู่ที่ได้เอาป้ายชื่อพี่เขามาตั้งที ขาและหลับในครับ กูไปแล้วเอมลี่เมกุไซ ตกน้ำตาย นู่น เล่นมุกกันเล่นมุกกัน แป๊บนึงนะครับ เมื่อกี้ต้อง ตัดไปขออภัยด้วยนะครับ ผมเจอที่ที่จะตั้งรับปักฐานแล้วนะครับ ไปตรงนี้แล้วกันครับ อุ้ยน้องแกะ นี่ครับ
เฮ้ยมึงขึ้นดิกูขึ้นไม่ได้
มันก็ขึ้นอีก นี่นะครับเก็บพื้นที่กัน สร้างไว้ในบ้านดีกว่า นี่จะเป็นพื้นที่บ้านของผมนะครับ ตีกรอบก่อน จุ๊บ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  จุ๊บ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  แสงรถดังมากนะครับ จะด่าว่า นะครับ นู่น ชาตินี้มันจะปีนขึ้นเขาได้ไหมเนี่ย ลองไป10 ปี10ชาติก็ไม่ได้ทีเนี่ย ป้ายชื่อพี่คนนั้นผมจะไว้ตอนท้ายคลิปแล้วกันนะครับ เอาอัดไปแน่นะ โอเค 2 4 5เสียงรถโคตรดังเลยนั่น โอ้ยแหลกแหลกแหลกโอ้ย แบตจะหมดนะครับ เอาหินหมดว่ะ เอามา เขียนวะ1 2อันโอเค สำหรับผู้โชคดี คนแรกก็คือกูดูชื่อก่อน ผมขอตัดไปเลยนะครับ ไม่ต้องตัดดีกว่า โอเค ชื่อ นี่ M ใหญ่ แป๊บนึง M ใหญ่ A S T ขึ้นดิครับ ลำบากลำบนมะเขือมะนาวมะพร้าวส้มโอ M E A M A S โอ้โหมันลำบากลำบน ขอตัดไปเลยนะครับ คือตอนนี้ผมจำชื่อพี่เขาได้แล้วนะครับ M A S T E R E R F I R E C H นะครับ C H เป็นคนแรกนะครับ เป็น คน ที่ หนึ่ง โอเค พี่คนนี้ได้เป็นผู้โชคดีคนแรกนะครับ โอเคนะครับ แบตจะ17%นะครับ เมื่อกี้เห็นท่านตรงนี้ตรงนี้ มึงตัดไม้ได้กี่ไม้แล้ว แยกไม่ได้เลยอ่ะ มึงจะ ทำอะไร ทำอะไรได้เรื่องกู น้องผมพูดจาได้เฮี้ยมากนะ ขออภัย ขออภัยเรื่องใจแค่เจตนา โอ๊ยมันจะบอ จบนี่ว่ะ เร็ว ดับไฟ ดับไฟ นี่นะครับพี่คนแรกอุ้ยโทษ ไม่ได้ใจแค่เจตนา อุ้ย ตอนนี้จะใกล้เกิดศึกสงคราม ระหว่างกับ VS กันนะครับ เป็นนาทีแล้วนะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย